เป็ดจอบค่ะจอบ เป็ดแอบดูหมานะ บ้านตรงข้ามค่ะทุกคน เขามาอยู่ 3-4 วันช่วงวันหยุดค่ะ เห่าเสียงดังดังค่ะทุกคน แต่ก็เป็นหมาหนุ่มหุ่นสวยค่ะ หุ่นสวย เจ้าของเป็นหมอเนาะ เป็นคุณหมอแล้วก็ผู้พิพากษา รักน่าดูเลยค่ะทุกคนคะ ขนนี่เป็นมันแผลบเลยนะ รักน้องเป็ดน่าดูเลยค่ะ คนหนุ่มคนสาวเนาะ ก็อย่างนี้เองค่ะทุกคน ยังไม่มีลูก ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไปเป็นเพื่อนก่อน เขานั่งมองน้องหมาน้องแมวบ้านตรงข้ามค่ะทุกคนคะ เพราะถ้าเกิดบ้านโน้นขยับหน่อยเขาก็เห่าต้อนรับกันค่ะ ก็จะแบบนี้ค่ะ ช่วงวันหยุด 4-5 วันเนี้ยเขาจะมาอยู่ที่นี่ นี่มาได้หลายวันแล้วนะคะทุกคน 4 วันนี้แล้ว ก็วิ่งไปวิ่งมา ทางเดินที่ป้าจุ๊บทำสะอาดสะอาดไว้นะเลอะหมดแล้วค่ะทุกคน เขากลับไปวันพรุ่งนี้ป้าจุ๊บก็ล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบค่ะ บริเวณนี้แหละจ้า วันนี้ฝนไม่ตกค่ะทุกคน ฝนไม่ตก แต่ก็แดดไม่แรงนะคะทุกคน แดดเบาๆ แดดอ่อนๆ แต่ว่าร้อนอบอ้าว พอไม่มีฝนก็อบอ้าวนะทุกคน มีฝนก็ชุ่มฉ่ำชื่นใจดีค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เวลาไม่มีฝนเนาะป้าจุ๊บไม่ได้เปิดแอร์ เห็นอากาศมันแบบนี้เลยไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ มันไม่ร้อนสักทีเดียวแต่มันอบอ้าว ว่าจะเปิดแอร์ให้คุณยายอยู่แต่ว่าช่วงนี้ท่านก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดแอร์ให้ อายุเยอะเนาะทุกคน คุณยายวัย 97 ย่าง 98 แล้ว สมองก็สั่งงานช้า อะไรมันก็ช้า เราก็ต้องคอยดู คอยมองท่านเนาะ เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะหนักที่คนดูแล มันจะหนักที่ป้าจุ๊บหนักทุกอย่าง ก็เลยต้องหมั่นดูแลคุณยายเพิ่มมากกว่าเดิมค่ะทุกคน ก็อดหลับอดนอน เพิ่มขึ้น ร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงตื่นตัวอยู่ตลอดค่ะทุกคน เพื่อ ต้อนรับกับสถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ในวันข้างหน้าต้องเตรียมตัวให้พร้อม แต่ว่าป้าจุ๊บขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน กาแฟ ถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟนี่ เรี่ยวแรงหายไปหมดค่ะ ดีได้กาแฟช่วย เอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็ป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ก็วันหยุดยาวก็ขอให้ทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ปัญหาอะไรที่ เราเจอเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ จะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวกันเนาะ เพราะว่าวันหยุดยาวหลายๆคนก็ต่างออกไปเที่ยว มันต้องมีบ้างล่ะเรื่องกระทบกระทั่งกันเนาะ อันไหนที่เราคิดว่ามันไม่เป็นผลดีก็เราก็หลีกเลี่ยงนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บไปหา อะไรมาให้เป็ดกินก่อนค่ะ ให้เขาแทะเล่น โตจะ2 ปีแล้วนะทุกคน แต่ว่าก็เหมือนหมาเด็กอะหมาเด็ก บ๊ายบายค่ะทุกคน